ปาริยังนิพพานันเจวะปัญญติติ เอทายตมาสังคตะธัมเมอุปาทายปัญญตาสัมมุติสัจจะภูตาภุกราธิปัญญติปรมัตถโต อวิชมานัตตาอุปติวินาสะ ยุตตะ วัตถุธรรมนิยเตนะอนิจจทุกขะ ลักขณะทวเยนะยุตตาติ อา วัตตุงนะอยุตตานะไม่ควรนะ ตรกะเวทกาทิรูเปนะปนะปริกัปปิเตนะอัตตสภาเวนะวิรหิตตาอนัตตาติ วัตตุงยุตา นะตตมาอายังปัญญติปิอสังคตัตตะสามัญญโตวัตถุภูเตนะนิพพาเนนะ อนัตตาอิติ นิชยาติวุตาอวิชมานาปิหิสมุติเกนะจิปริยาเยนะอากตัตตา อสังขตาเอวาตินะ อืม พึงทราบวินิจฉัยในคำนี้ว่านิพพานันเจวปัญญติที่มาในพระบาลีดังต่อไปนี้เพราะเหตุที่บัญญัติ มีบุคคลเป็นต้น ที่มีจริงโดยสมมุติ เพราะอาศัยอสังขตธรรมบัญญัติขึ้นไม่ควรที่จะกล่าวว่า นะประกอบด้วยลักษณะสองคือ อนิจจลักษณะและทุกขลักษณะ นะด้วยการกำหนดวัตถุธรรมที่ประกอบด้วยการเกิดขึ้นและความพินาศไปเพราะบัญญัติเป็นสภาพที่ไม่มีอยู่ จริงโดยปรมัตถ์แต่ว่าควรที่จะกล่าวว่าเป็นอนัตตาเพราะเว้นจากสภาพที่เป็นอัตตาที่บุคคล ดำริด้วยรูปมี ผู้กระทำและผู้เสวยเป็นต้นฉะนั้นแม้บัญญัตินี้ท่านก็กล่าวพร้อมกับ ด้วยนิพพานที่เป็นวัตถุธรรมปรมัตถธรรมว่านิพพานและบัญญัติ ท่านวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตาเพราะเสมอเหมือนกันโดยความเป็นอสังขตธรรมจริงอยู่ สมมุติแม้ไม่มีอยู่จริงแต่ก็ชื่อว่าสังขตธรรมนั่นเองเพราะไม่ถูกปัจจัย อะไรอะไรปรุงแต่ง นิพพานปัญญติธรรมานิชิยันตีตินิชยา กัมมสาธนังอสังขตา นิพพานันเจวปัญญติ นาอนัตตาอัตตรหิตาอิติวินิชยาติอัตโถบทว่านิชยาเป็นกัมมสาธนะเพราะอาจวิเคราะห์ว่า ธรรมคือพระนิพพานและบัญญัติทั้งหลาย อันบุคคลย่อมวินิจฉัยอธิบายว่านิพพานและบัญญัติเป็นอสังขตอันเป็นอสังขตธรรมเป็นธรรมที่ท่านวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตาคือเว้นจากอัตตา นะ ถ้ายังไม่สามารถแยกกันได้ชัดเจนระหว่างสมมุติบัญญัติกับปรมัตถ์จะตรัสรู้อริยสัจสี่ได้หรือไม่เพราะเหตุอะไร คำว่าชัดเจนขนาดไหนชื่อว่าชัดเจน นะ ขนาดไหนชื่อว่าชัดเจนขนาดไหนชื่อว่าไม่ชัดเจน นะ มันมันต้องตั้งมาตั้งคำถามก่อนถ้าไม่สามารถแยกชัดเจนแยกอะไร เขาแยกปรมัตถ์ด้วย นะหรือแยกบัญญัติ อันนี้เป็นคำถามอันนี้เวลาตั้งคำถามก็ ก็ต้องไปถามในคำถามนั่นแหละ นะเพราะว่าปรากฏว่าการรู้ที่สามารถที่จะรู้อริยสัจสี่เริ่มตั้งแต่ นะปัญญาวิสุทธิเป็นต้นไปเขานั่งแยกบัญญัติหรือปรมัตถ์ครับ นามรูปปริเฉทญาณเขาแยกบัญญัติหรือปรมัตถ์ นะครับแต่ว่าปรมัตถ์เหล่านั้น นะอิงอาศัยอยู่กับบัญญัตินะเพราะฉะนั้นถึงแม้พูดว่า นะปรมัตถ์เราก็ต้องรู้ด้วยว่าบัญญัติบางทีก็ไม่รู้เลยแยกไม่ออกเลยว่า บัญญัติหรือปรมัตถ์นะครับบางที มันมีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงไม่ได้กำหนดถึงเรื่องนี้นะครับนะเขาว่าก็ว่าตามเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคอะ วิสุทธิมรรคในทิฏฐิวิสุทธิเขาพูดถึงการจำแนกนะนามรูปะนะให้เกิดทิฏฐิที่เห็นชัดเห็นชอบนะ อืมทิฏฐิวิสุทธินะทิฏฐิที่บริสุทธิ์ มันก็มีแต่เรื่องของรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อะไรที่มันอื่นจากรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ นะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาแยกด้วยนามรูปปริเฉทญาณ นะครับถ้าพูดสั้นๆนะนะ นะจะบอกว่าเรียกว่านามรูปอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดธาตุสี่อะไรก็แล้วแต่นะครับนะสามารถเรียกได้อยู่นะ นะ อืม ก็ แต่คราวนี้ในระหว่างที่รู้นะครับสิ่งพวกนี้มันเจือปนกันระหว่างบัญญัติหมดเลยคนเจริญวิปัสสนาตาบอดหูหนวก จมูกพังลิ้นพังกายประสาทพังหรือเปล่า ฮะ แล้วมันจะไม่รู้บัญญัติได้ไงมันก็ต้องรู้บัญญัติกันสิวะนะเพราะอย่างน้อยๆมันก็ต้องตีมูอานาตีมูนา อาจมันรู้หมดนั่นแหละนะไม่รู้ได้เหรอ คนมีปัญญามากๆเขาไม่เห็นหรอกบัญญัติ วางขนาดนั้นเนี่ย มันมีวาทะประหลาดประหลาดเกิดขึ้นในโลกมนุษย์เยอะ เรียนมันไม่ศึกษามันไม่จำแนก มันก็ว่าตามเขาไปเรื่อยๆเนาะ นะถ้ามันตาหูมันไม่ได้บอดไม่ได้หนวกการรู้บัญญัติกับปรมัตถ์นั้นเป็นสิ่งที่ คู่กันแต่ในขณะที่รู้บัญญัติในขณะนั้นก็ไม่ได้ชื่อว่าไม่เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิในขณะที่ที่จะเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิก็รู้เฉพาะนาม รูป นะที่จะเรียกกังขาวิตรณวิสุทธิ นะเป็นปัจจยปริกยานก็รู้เฉพาะปัจจัยของนามรูปไอ้บัญญัติที่เกิดขึ้นในระหว่างนะก็มาเกื้อกูลได้นะครับคุณรู้ไหมว่าปุเพนิวาสานุสติญาณกับจัต ทิพจักขุญาณนั้นมีอุปการะมากต่อ อาสวัคยญาณ นะครับ พระเจ้าก่อนตรัสรู้นะใน วัน วิสาขะในยามที่หนึ่งตรัสรู้อะไรครับ ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณที่สองทิพจักขุ ทิพจักขุญาณหรือเรียกจุตูปปาตญาณญาณที่สามคืออาสวัคยญาณเพราะฉะนั้นนะครับในหลายๆที่จะมีการปรารภโวหารแบบนี้ว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณก็ดีนะจุตูปปาตญาณก็ดีนะครับหรือทิพจักขุมีอุปการะมากต่อ อาต่ออาสวัคยญาณนะครับและให้คุณรู้ไปเลยคุณจะเจริญไปยังไงก็ช่างตราบใดที่ตาคุณยังไม่บอดหูยังไม่หนวกการรู้รู้บัญญัติมีได้ไหม มีไม่จะมีไม่ได้ ต้องมีอยู่ตลอดด้วยนะครับสลับกันไปสลับกันมานะในพระสูตรต่างๆนะฮะ มันมีอ่ะ ยืนเดินนั่งนอนใครยืนใครเดินใครนั่งใครนอนมันเป็นจะเป็นอาการรูปมันมีรูปที่ไหนที่มันขยายออกไปตรงอื่นมีหรือเปล่า ไม่มี นะรูปตรงไหนที่มันจะไปตั้งอยู่ด้วยอิริยาบถยืน รูปอยู่ไหนที่มันตั้งอยู่อิริยาบถนอนนะ นะนั่งอะไรก็เหมือนเหมือนกันนะครับนะมันก็เป็นเพียงลักษณะของสังขตธรรม ที่เกิดขึ้น ใหม่ในที่ใหม่หรือเกิดขึ้นใหม่ในที่ เก่า ไม่ได้เดินไปไหนมันขึ้นในที่เก่าเขาเรียกนั่ง นั่นเกิดขึ้นใหม่ในที่ใหม่เขาก็เรียกว่าเดิน นะ อืมนะเกิดขึ้นในที่ใหม่ นะเขาก็เรียกนอน นะเกิดขึ้นในที่ใหม่ก็เรียกว่ายืนนะครับเพราะฉะนั้น นะไอ้แบบนี้ทั้งหมดก็คือเป็นเบื้องต้นนะในคัมภีร์ฎีกา นะก็หมายถึงนะครับ ร่างกายทั้งหมดที่เกิดจากสมุฏฐานสี่นะอันมี นะอริยาบถ อิริยาบถเท่านั้นนะจริงๆก็คือนามรูปนะก็ต้องกลับไปที่คัมภีร์วิสุทธิมรรคนะครับจะอิริยาบถก็ดี มาอะไร อานาปานะก็ดีอะไรกัน ทั้งหมดอะนะให้กลับไปที่คัมภีร์วิสุทธิมรรคจบนะอันนี้พอตั้งคำถามอันนี้เวลาตั้งคำถามมาแล้วก็ถามไปในคำถามนั่นแหละนะ ตอบถ้ายังไม่สามารถแยกกันได้โดยชัดเจนระหว่างสมมติบัญญัติกับปรมัตถ์จะตรัสรู้อริยสัจสี่ไม่ได้เพราะการตรัสรู้จะเป็นไปตามลำดับวิสุทธิ และญาณทัศนวิสุทธิเป็นชื่อของมรรค นะจะต้องมีในลำดับของทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นก่อนและทิฏฐิวิสุทธินั้นก็มีการรู้รูปนามด้วย นะปัญญากำหนดแยกแยะให้รู้ว่าเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรโดยปัจจตลักษณะเป็นต้น สมดังที่ปรากฏในคัมภีร์อภิธรรมมัตถสังหาว่าลักษณะรัสปัจจุปฐานปทัฏฐานวเสนนามรูปปริกโหทิฏฐิวิสุทธินาม นาปัญญาที่กำหนดถือเอานามรูป นะโดย เอนะลักษณะรัสปัจจุปฐานและปทัฏฐานชื่อว่าทิฏฐิวิสุทธินะครับอืม นะ คราวนี้มันชัดก็ชัดไม่จะให้มันชัดขนาดไหนมันชัดไม่ชัดได้เท่าที่ชัดนะคุณบัญญัติเยอะแยะเต็มไปหมด นะแต่ว่านามจะรู้ขนาดไหน นามรูปก็รู้ได้เท่าที่มันมีอยู่ในสันดานของ ตน นะ นะมีในสันดานของตนนะแต่ต้องมีทั้งภายในมีทั้งภายนอกนะครับนะต้องมีทั้งภายในทั้งภายนอก อืม นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งสมปัญญาในอดีตมาด้วยนะ ปัญญาในอดีตของคนบางคนเขาสั่งสมเขาไว้เยอะฟังอะไรนิดๆหน่อยๆเขารู้เขาดีนะบางคนก็เหมือนอย่างที่ว่านะ นะมหาพุทธเจ้าก็เมาเอ้ยดีกลับไปก็เมา นะสุดท้ายได้บรรลุธรรมส่วนภิกษุ บางรูปก็ นะรักษาธุดงค์ประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดสิบปียี่สิบปีสามสิบปีถ้าท่านพระศิวะท่านลองได้ตายไปก่อนในพรรษายี่สิบเก้าท่านจะบรรลุธรรมหรือเปล่า ไม่ได้บรรลุที่ท่านอยู่ได้ถึงสามสิบปีคุณอยู่ไม่นานไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะตอนนี้บวชถึงสามสิบปียังคุณ ยังเลยนั่นเอาไอ้สามสิบปีไม่ได้จะเหลืออยู่ถึงสามสิบปีไหมคุณ ในขณะที่ท่านเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกแล้วท่านไปประพฤติปฏิบัติอีกสามสิบปี นะครับผมก็เออน่าดูนะแต่ครั้งนี้ทั้งนี้เราต้องยอมรับอย่างลูกผู้ชาย นะยอมรับด้วย ลูกผู้ชายคำว่าลูกผู้ชายในที่นี้ก็คือนะกรรมสกตาสัมมา ทิฏฐินะครับนะ ว่าความเป็นอยู่ของไอ้นามขันธ์ไอ้รูปนามเนี่ย นะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นะเคยสั่งสมในอดีตมาดี นะครับเคยสั่งสมในอดีตมาดีมันก็สามารถที่จะเป็นได้ดินะ อ่าวิสุทธิในอดีตนะมันสามารถเชื่อมต่อ นะครับนะถ้าเมื่อเราตั้งอัตตะสัมมาปณิธิในปัจจุบันสามารถที่จะเชื่อมวิสุทธิในอดีตกับปัจจุบันได้ไหม ได้นางวิสาขานาธรรมดิกาเศรษฐี พาหิยะทารุจิริยะนะฮะอืม นะท่านเคยประพฤติปฏิบัติท่านมาดีท่านก็ไปท่านง่ายๆนะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้เห็นโทษของนามรูปจริงๆอยากไปไหมคุณ อย่างนะเพราะผมยังอยากจะบำเพ็ญบารมีอยู่นะ นะครับอันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะคุณมีเยอะ